นิตาเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องน่ากลัวน่าขนลุก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้กลัวแทบจะร้องกรี๊ดออกมาเลยนั่นก็คือ เสียงที่เราไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร และมันมาจากไหนค่ะ ถึงแม้ว่าเสียงส่วนใหญ่ในโลกนี้มักจะมีคำอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ต่างๆ แต่ก็มีเสียงบางอย่างค่ะ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ถึงขนาดที่นักวิทยาศาสตร์บางคนนะคะ อึ้งไปเหมือนกันเลยทีเดียว เสียงบางส่วนที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ บางอันก็พิสูจน์ได้แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เสียงเหล่านี้น่ากลัวน้อยลงไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Scary Top List และในวันนี้หนูดีกับนิตาเนี่ย จะมาทำหน้าที่เป็น host พาเพื่อนๆไปฟัง 10 อันดับเสียงสยองภาค 2 กันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมหูและที่อุดหูเอาไว้ให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเสียงเนี่ยถ้าไม่น่ากลัวไปเลย ก็น่ารำคาญเลยทีเดียว หนูดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าจะเลือกเสียงเหล่านี้ให้เพื่อนๆมาฟังกันได้อะทีมงานนะหูดับไปแล้วจ้า เอาละ ไปเริ่มกันที่อันดับ 10 เลยค่ะ
อันดับ 10 The Mosquito เสียงนี้เป็นเสียงที่ทุกคนเคยได้ยินแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเสียงยุงนั่นเอง แม้ว่าเสียงยุงจะไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวอะไร แต่ว่าเสียงยุงที่สร้างขึ้นในปี 2005 ที่มีชื่อว่า The Mosquito เป็นเสียงความถี่สูงที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรบกวนคนที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปีค่ะ สำหรับนิตาแล้วมันก็คงไม่เป็นผล อุ๊ย รู้เลยอายุเท่าไหร่ แต่น้องๆเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ หลังจากที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าเสียงนี้จะทำให้คนที่มีอายุต่ำกว่า 25 เนี่ยรู้สึกรำคาญแล้วก็อึดอัด และที่เขาต้องใช้เสียงนี้ก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้วัยรุ่นเนี่ยเดินเตร็ดเตร่ในที่สวนสาธารณะนานจนเกินไปค่ะ
อันดับ 9 Yellowstone Whisper ในปี 1872 มีคนบันทึกเสียงที่เกิดขึ้นในอุทยาน Yellowstone ได้ และเสียงนั้นก็ถูกอธิบายว่าเป็นเสียงกระซิบที่เหมือนกับนกหวีดและเสียงแหบผสมกัน ในปี 1890 ก็มีศาสตราจารย์คนหนึ่งค่ะ ได้บันทึกเสียงเอาไว้ได้เหมือนกัน และศาสตราจารย์ท่านนั้นก็ได้วิเคราะห์ออกมาว่ามันเป็นเหมือนเสียงพิณและก็เสียงคนคุยกันเนี่ยอยู่บนหัวเขาเลยค่ะและในปี 1915 ก็มีคนบันทึกเสียงกระซิบได้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยเป็นเหมือนเสียงพูดตามสายโทรศัพท์เลย คนที่ใช้ชีวิตในละแวกนั้น โดยเฉพาะคนอเมริกันพื้นเมืองรู้ดีว่าเสียงนี้เป็นเสียงของเทพ หรือไม่ก็เป็นเสียงของวิญญาณที่จมน้ำตายในอุทยานนี้ค่ะ
ต่อมาที่อันดับที่ 8 Cryosysm ในช่วงฤดูหนาวปี 2013 ผู้คนแถบอเมริกาเหนือได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงที่เหมือนกับก้อนหิมะขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าและกระแทกหลังคาบ้านของพวกเขาค่ะ บางคนบอกว่าเสียงมันเหมือนกับแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง และทุกครั้งที่เสียงเหล่านี้มันดังขึ้น มันก็มักจะมาพร้อมกับแสงประหลาดที่วาบขึ้นมาอีกด้วย แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ออกมาอธิบายแล้วนะคะว่ามันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยากที่เรียกว่า cryosysm ค่ะ หรือว่าคือเสียงน้ำแข็งแตกที่เกิดจากความชื้นในดินแข็งตัวและขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้ดินหรือว่าก้อนหินเนี่ยแตกออก ส่วนแสงวาบเนี่ยมันมาจากการเปลี่ยนแปลงของประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อจุดเยือกแข็งบีบอัดก้อนหินค่ะ
อันดับ 7 Jupiter Sound นอกจากเสียงที่ถูกบันทึกมาจากดาวเสาร์แล้ว ทางนาซาก็ได้รายงานบันทึกเสียงจากยานอวกาศจูโนและยานอวกาศโอเวเจอร์ที่ส่งไปโคจรสำรวจรอบดาวพฤหัสและก็ระบบสุริยะจักรวาล นักวิศวกรอวกาศเผยว่า ในขณะที่ยานอวกาศนั้นผ่านจุดกึ่งกลางของสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 130,000 ไมล์ต่อชั่วโมงทำให้เกิดเป็นคลื่นเสียงที่ถูกบีบอัดความถี่ขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับพวกเราแล้วอ่ะมันอาจจะฟังดูแล้วมันก็เพลินๆดีนะคะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นนะสิ
อันดับที่ 6 Singing Sand นี่อาจจะฟังดูเหมือนเสียงมนุษย์ต่างดาวกำลังสื่อสารกัน ในทะเลทรายทั่วโลก มันจะมีเสียงประหลาดๆทุ้มๆบ่นพึมพำออกมาจากเนินทรายค่ะ นักสำรวจชาวอิตาลีชื่อว่ามาโคโปโล ได้ยินมันเป็นคนแรกที่ทะเลทรายโกปีในศตวรรษที่ 13 เขาบอกว่ามันฟังดูเหมือนเสียงเครื่องดนตรีหลายๆชนิด แล้วมันเล่นพร้อมๆกัน แต่สำหรับชาวเอเชียค่ะ เขาเชื่อว่าเสียงเหล่านี้มาจากวิญญาณร้าย แต่จริงๆแล้วปรากฏการณ์นี้เรียกว่าทรายร้องเพลง หรือว่า Singing Sand มันส่งเสียงได้นานถึง 15 นาที และก็ดังไปไกลถึง 10 กิโลเมตรเลยค่ะ ยังไงก็ตาม ยังไม่มีใครสรุปได้นะคะว่ามันสามารถส่งเสียงประหลาดนี้ออกมาได้ยังไงกัน
อันดับ 5 A Warning from Beyond the Star
For many years you have seen us as lights in the silence. We speak to you now to send a message We have done to your brothers and sisters.
วันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 1977 ในสหราชอาณาจักร รายการข่าวได้ถูกแทรกจากคลื่นวิทยุหนึ่ง และก็เป็นเสียงบอกว่าเสียงนี้มาจากนอกโลก คลื่นเสียงนี้ได้พูดออกมาว่ากำลังทำภารกิจอย่างหนึ่ง มาเตือนสิ่งมีชีวิตบนดวงดาวนี้ว่า หากมีช่วงเวลาที่ดวงดาวอควาเรียสนั้นโดดเด่นบนท้องฟ้า จะเกิดอาวุธทำลายล้างหลายอย่างเกิดขึ้น มนุษย์ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน หรือต้องออกไปจากกาแล็กซีนี้ หลังจากเสียงนี้จบไปมีเสียงวิจารณ์มากมายเกิดขึ้น เพราะเคยมีเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายนั้นได้แทรกขึ้นสัญญาณเข้ามาในรายการทีวี และถูกจับกุมได้ แต่ว่าครั้งนี้ต่างกันตรงที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุที่มาว่าสัญญาณนี้มาจากที่ไหน
ถัดมาที่อันดับที่ 4 กับ Phantom Words Phantom Words เสียงปริศนาที่ไม่อาจบ่งบอกได้แน่ชัดว่ามันเป็นคำว่าอะไรกันแน่ มันถูกสร้างขึ้นโดยนักจิตวิทยาภาพลวงตาและดนตรี เป็นชาวอังกฤษอเมริกันที่ชื่อว่าไดอาน่าโดชา เสียงนี้มีความแปลกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนที่ได้ยินเนี่ยจะได้ยินไม่เหมือนกันเลย และที่แปลกกว่าก็คือ ถ้าเราฟังแบบสเตอริโอแล้วแบบแยกข้างฟัง ก็จะได้คำใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ นักวิจัยเขาค้นพบว่าผู้เข้าร่วมการทดสอบ มักจะได้ยิน Phantom Word ที่สะท้อนความคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ หรือว่าบุคลิกภาพของตนเอง นิตาเนี่ยฟังแล้วนะคะ ได้ยินคำว่า no way ค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ได้ยินคำว่าอะไรบ้างอะ
อันดับ 3 The Original Night Stalker มีบันทึกที่น่าสยองอันหนึ่งที่ทางตำรวจได้เปิดเผยขึ้น จากคดีของฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกตั้งชื่อให้ว่า Night Stalker ชายผู้นี้ได้ก่อคดีฆาตกรรมเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม ช่วงปี 1979 ถึง 1986 ในแคลิฟอร์เนียใต้ และ1ใน 10 คดีที่เขาก่อขึ้น มีสิ่งหนึ่งที่ทางทีมพิสูจน์หลักฐานนั้นได้พบก็คือ บันทึกเสียงข้อความที่ทิ้งไว้ในเครื่องตอบรับอัตโนมัติของเหยื่อ ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเป็นเสียงที่แท้จริงของ Night Stalker ในขณะที่เขากำลังฆ่าเหยื่อ
มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วกับ The Old Tape WKCR 89.9 New York Old Tape เป็นเสียงที่ถูกอัปโหลดเข้าอินเทอร์เน็ตโดยผู้ใช้ที่ชื่อโฟชาน เขาอัดเสียงนี้ได้ในปี 1995 ค่ะ ขณะที่เขากำลังฟังวิทยุคลื่น WKCR 89.9 ในนิวยอร์ก มันเริ่มต้นด้วยเพลงสองท่อน ก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงหลอนแหลมบาดหู เสียงหายใจแรงๆ และตามด้วยเสียงผู้หญิงสั่นๆ ที่พูดชื่อและวันซ้ำๆ เหมือนกับว่ามันเป็นบทสวด พร้อมกับเสียงเคาะระฆังค่ะ
December 21st, 1988,
บางคนบอกว่านี่คือคลื่นพลังของผีที่จับได้ตอนบันทึกเทป จนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะคะว่ามันคือเสียงอะไร และมันต้องการจะสื่ออะไรกับพวกเรากันแน่ค่ะ
มาถึงอันดับหนึ่งใน EP นี้ค่ะกับ Electronic Voice Phenomenon ปัจจุบันกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การบันทึกเสียงแต่ละครั้งนั้นมีความชัดเจนที่มากขึ้น มันจับได้แม้กระทั่งเสียงที่เรานั้นไม่ได้ยิน หลายๆ ครั้งของการนำเสียงที่บันทึกไว้กลับมาฟังอีกครั้งหนึ่ง มักสร้างความประหลาดใจและความน่าสะพรึงกลัวได้ในเวลาเดียวกัน มีคลิปเสียงหนึ่งที่ถูกบันทึกขึ้นได้ ในขณะที่ชายคนหนึ่งนั้นอยู่ในห้องใต้ดินแล้วเขากำลังคุยกับสิ่งที่เขาเรียกว่าปีศาจ เริ่มจากการถามตัวตนว่าเขานั้นคุยกับใคร บทสนทนานั้นเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อชายคนนั้นพูดถึงพระเจ้า แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นจากเสียงสนทนากลับกลายเป็นเสียงกรีดร้อง และคำที่ถูกตะโกนออกมาอย่างดังชัดเจนก็คือคำว่าออกไป
นับได้ว่าครบทุกอรรถรสแห่งเสียงเลยนะคะสำหรับภาค 2 ทั้งเสียงที่เกิดขึ้นจากทั้งธรรมชาติ เสียงมนุษย์ เสียงจากสิ่งลี้ลับ ไปถึงเสียงจากนอกโลกเลยทีเดียว ยิ่งใครนะที่ใส่หูฟังแล้วเร่งเสียงให้ดังขึ้นเนี่ย มันจะต้องทำให้ขนลุกซู่กับเสียงปริศนาเหล่านี้แน่ๆเลย หรือว่าอาจจะได้ยินอะไรมากกว่าที่พวกเราเล่าให้ฟังก็ได้นะ
โอ้แค่ฟังปกติก็สยองอยู่แล้ว ถ้าเกิดยิ่งใส่หูฟังเข้าไปอีกอะ งานนี้ขอผ่านค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าเสียงไหนหลอนติดหูมากที่สุด คอมเมนต์มาให้พวกเราฟังบ้างนะ อยากรู้ว่าเป็นเสียงเดียวกันหรือเปล่าอะถ้าเพื่อนๆชอบการจัดอันดับความน่ากลัวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ สัปดาห์หน้าพวกเราจะได้มาเจอกันอีกไง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย